इमिनासकारेण पुर्थापि पोचयामि इमिनासकारेण थाम्माङ्पि पोचयामि इमिनासकारेण सङ्खाङ्गपि पोचयामि นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธรรมงสารนังขจามิสังฆสารนังขจามิทุติยัมติพุทธังสารนังขจามิทุติยัมติธรรมังสารนังขจามิทุติยัมติสังฆสารนังขจามิตาติยัมติพุทธังสารนังขจามิ ตาตทยมเปธทัมังสารนังขจามิตาตทยมเปสังขังสารนังขจามิอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุโธเวชจารณสัมปนโนสุขตโลกวิโทอานุตารโอภุริสาธรรมสาราเท Sathatewa manosaang putho pakkawaris kato hakawata mo Saniti ko akali ko heipansiko o bana ko pacaangwe ditkoyohi Suppatipano ภระขาวต่อสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภ่อพระขตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภ่อพระขตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภ่อพระขตสาวกสังโฆญาติฏฐิจตตาเรศุรสายุคานิ อัทธาปริสาปุคลาเอสาภาควะตสาวกะสังโกอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโยอัญชะเลกรณิโยอุตตารังุญญาเขตังโลกัสสาติ सहास उमे भला रमावति तवा मुनेो ते जसा भवतुमेलानि मा Sethasa parama dengko rama narawakama kama dhatyakamante sota anta wetina citta wamudento tante jasa pahatu mecya makala nirarakinen kacawara ktimata गुधारु नेतां गिनाचामुसा धुमे जय मा ने ओे तमदेहासुधारु ສ <laughs> ັງຂેທຽມທິດ t ັງຄະຕະມະນະ ච ິດຕະວ โทตานเตชะสาภาวะตุเมชยมังคลานิการตวานนากานธรรมุทารากิวคาเปนิยาเจนจาโทตทวจนาชนะกายามาเชสันเตนโสมาวทินาชิตวามุเนโทตานเตชะสาภาวะตุเมชย మాంఖలనిస ัจ జాం విహాయ మత్తిసాచకవ వాతకే స్తో వాతాపిరో తితమనం అతిఅంధపూతాం జ్ఞాపార్్యాపతేపసలేతో చిత్తవామునేந்தோ తంతేచస భవతుమే శయ మంఖలనినాన తోకనందపుచక ാം വിപുതാം മഹേത്യേ ഗുണ เตนะ തേരപുച്ഛകേ นะธรรม മാപയാന്തോ ഇതോ പതീസവിതനാ ചിതവമുദേന്തോ തന്തേശ്ചസാവതുമേ ശയമങ്കലനേതുകാഹതേതി പുച്ഛകേന สุ താതാ ബ്രമ്മാം വിശോ

អរតេកវិវេធានិជបានអវានិមោក្ខំសុតាងបតិកម្មាយនរសប្បัญយោ

शो महो ये रां वाचा का मा पदा पदा ज्ञा मनो का पने तथा ना पदा ปันตาเทปัทานเเนภวตุสามังกลลงราคนตุสาพเทวตาสาพโพธานุภาเว นัสธาโซเทภวันตุแมภวตุสาผางคลางราคันตุสามพะเทวตาสามพระมานุภาเวนนสธาโซเทภวันตุแมภวตุสาผางคลางราคันตุสามพะเทวตาสามพะสัมคานุภาเวนนสตา สโเทภาวันตมบดแผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกขโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อพยาปโชโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุสรรสอันตรายทั้งปวงอเนโคโหโมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขีอัตานังปริหารามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขก,กายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแพ่เมตตาให้สัพพสัต สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกขเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลยอัพยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกกายทุกใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดบทแผ่ส่วนกุศลอิทังเมมาตาปิตูนังโหตุสุขิตาโหนตุมาตาปิตโรขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมยาตีนังโหตุสุขิตาโหนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมขรุปัชชายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหตุครุปชัยยาจริยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังสัพบเทวตานางังโหตุสุขิตาโหนตุสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะเปตานางโหตุสุขิตาโนตุสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพะเวรีนางโหตุสุขิตาโนตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสัพพสัสสตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทินอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนมัสสามิโสภิติปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิ